กดบ่
กดแล้วเอาเลย
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังปัสสิเมพุทธังปัสสิเมธัมมังปัสสิเมสังฆัง
ครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ รอบหนึ่งนะครับ ที่สร้างเป็นเรื่องสีเก่านะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาขอตัวเลข หยดน้ำตาเทียนนะครับ
พุทธบูชามหาเตตวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโห
ซึ่งงวดก่อนนะครับ ก็โดนไปเต็มๆนะครับ 91 ไม่995 นะครับ
ปลาลิตวานเมตตาสเมตตาปทันตาอวิกิตจิตตาปริตังปนันต
เพราะว่าตัวเลขที่เห็นก็คือ 95 91 97 นะครับ
ุ สักเคกาเมจลูเปสิริสิขาลัตเตจันตลิเควิมาเนทีเปละเทเจ้าคาเมตลูวนาคาหะเนวัเจหะวัตุมิเตเต
ก็โดน 95 ไปนะครับวันนี้ก็เริ่มพิธีกัน ช่วง ทุ่มนะครับ
พมาจายันตุเทวาจลทาวิสเมยขะคันทัปนาคา เยสันตาสันติเจยังมุนิวัจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา อิติปิโสภควาลังสมาสัมพุทโธวิจาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมสารติสัทธา เทวมนุสสานังพุทโธภควติสุวากโตภควตาตโมสันติตโกกาลิโกเอหิปัสสโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิโยหิติ สุปฏิปโนพุทโธสาวกสังโฆสังฆังนามามิศิลสาหังเตสังธัมมันเจสังขัจจาตะเลนะนามามิหัง นมากาลานุภาเวนะเวนะสเมนตัวหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชลีกนานิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสามีจิปติปโนโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิศิลสาหัง เตสังธัมมันเจสังขันจาตะเลนะนามามิหังนมากาลานุภาเวนะ อาสเมนตุ ยันตุนิมิตังโอมังคลันตโยจามนาโปสกุณัสสะโทปะโห สุสุปินังกันตังพุทธานุภาเวนะเวนัสเมนตุยันตุนิมิตังโอมังคลันตโยจามนาโปสกุณัสสะโท ปาปะกโหตุสุปินังอคันตังธัมมานุภาเวนะเวนัสเมนตุยันตุนิตังโอมังคลันติโยจามนโพสกุณัสสัตโตปาปะกโห ตุสุปินังกันตังสังขานุภาเวนะเวนัสเมนตุภวตุสัพพมังคลังลัก อันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะเวนัสเมนตุภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะเวนัสเมนตุภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะเวนัสเมนตุ ยะติตังเอหิมะมะติตังเอหิมะมะกายวาจาจิตตังอหังวันทาวมหาลาโภ ปูสีสุโธปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทา องมาราชินีแม่ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุสาธุสาธุขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงมาดลบันดาลขอเทพธิดาฟ้าดิน16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล มื้อนี้ลูกสิขอ พรจากปู่องค์ปู่ ศรีสุโธและแม่ศรีปทุมมาจงลงมา เป็นสักขีพยานและองค์หลวงปู่เงิน ที่ผู้ข้าจะเอาลงขอ หวยนำมื้อนี้วันนี้ขอให้ น้ำตาเทียนนี่เป็นตัวงามๆสวยๆด้วยเถิดสาธุ
เป็นการสวดนะครับ สวดมนต์แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการ สวดยดน้ำตาเทียนนะครับ
อีทีอีทีนะอีทีทีนะปฏิปทังอโตติสมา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 
งวดก่อน
นัมพุทธกานะ
นี่เป็นวันศีลใหญ่นะครับวันศีลดับ นะครับ วันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ เป็นวันศีลดับวันศีลใหญ่นะครับ ขอให้ลูกหลานได้โชคลาภเด้อขอให้เป็นตัวงามๆขอให้ตัวชัดๆตัวเด่นๆเด้อ ขอโชคลาภให้ลูกหลานเด้อ เปิดหูเปิดตา ให้ลูกหลานมองเห็นตัวเลขนำโชคเด้อปู่ย่า ตรงนี้ก็เป็น ราดหน้าของ ศรีสุโธนะครับ นี่ครับ ตรงที่เราทำพิธีอยู่นี้นะครับ ได้ประจำนะครับได้ทุกงวด พี่น้องก็จับตาดูนะครับ ว่างวดนี้จะมีโชคไหมจะเป็นโชคตัวไหนนะครับ ได้ทุกงวดนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับ ต้นรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ เราได้กันทุกงวดนะครับ งวดนี้ก็ขอให้เข้าเต็มๆเลยเถิดปู่ย่าเลย ขอให้เข้า3ตัวแตกด้วย ให้โชคลาภลูกหลาน ให้ลูกหลานมีโชคลาภเด้อ
เขียนตัวนี้มันบ่หลาย สิเป็นตัวแต่ว่าเขียนไปบ่ได้ เขียนดึงก็บ่ไป แต่ว่าก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่ต่อบ่ฮอด ก็ประมาณหนึ่ง จะเป็นตัวออกมาได้ก็แล้วแต่ผู้เบิ่ง ใช้วิจารณญาณ เป็นตัวได้ บ่เลี่ยง หยุดล่ะ
ตอนนี้ก็ น้ำตาเทียนก็ได้หยุดแล้วนะครับ ซึ่งก็ครบบทสวดแล้ว นะครับ มันสวดเพิ่นก็ ลุกออกนะครับลุกออกไปจากสถานที่นี้ นะครับมาให้พี่น้องได้รับชมบัดนี้ให้พี่น้องได้เข้ามาส่องเบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปส่องเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ว่าเพิ่น เฮ็ดมื้อนี้นะครับเขาเฮ็ดกันมื้อนี้ ได้ตัวเลขน้ำตาเทียนนี่ได้ตัวใดนะครับ เราเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ
ครับ พี่น้อง วันนี้นะครับเด้อ15ค่ำนะครับ ก็พาพี่น้องมารับชมกันนะครับ ที่ลุงของเก่านะครับพี่น้อง FC ขอกันมานะครับที่ อยากดูคือหยดน้ำตาเทียนลุงของเก่านะครับ ก็พาพี่น้องมาดูกันนะครับ ตัวเลขน่าจะเป็นนะครับใช้วิจารณญาณนะครับลุงไม่ได้แต่ต้องคือหยุดนิ่งเลยนะครับสวดจบก็น้ำก็หยุดไหลนะครับ ที่แรกน้ำก็วนนะครับ ที่ลงหยดน้ำตาเทียนลงไป ก็ พี่น้องใช้วิจารณญาณเอาก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับคือหลวงปู่เงินนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับ นำท่านลงไปแช่ในน้ำ ขอทุกครั้งคือหลวง พ่อเงินนะครับ นี่นะครับวงของลุงที่แขวนคอทุกวันนะครับ รุ่นจอบรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อเงินนะครับพี่น้องเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นจอบนะครับ รุ่นแรกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่นะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นพี่น้องดูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ลุงก็จะหมุนให้ดูนะครับประมาณนี้ ก็พี่น้องก็ตีเอานะครับที่7เล็กๆก็สังรวมกันก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ที่ดูกันแล้วว่าตัวเลขน่าจะเป็นนะครับ ตามที่ลุงสังเขปนะครับ ลุงก็ในมุมมองนะครับของลุงนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ หยดน้ำตาเทียนนะครับวันนี้ถึงจะไม่สวยนะครับดูดีๆนะครับ ตัวเลขน่าจะเป็นเลขไทยนะครับ พี่น้อง ตัวสุดท้ายและตัวแรกนะครับจะมีวงกลมอยู่จุดหนึ่ง แล้วก็ตัวที่สองก็พี่น้องเคยเขียนเลข ยังไงนะครับดูเอานะครับ ที่เขาโค้งแบบ คล้ายๆกับ เขาเรียกแมงอะไรไม่รู้นะครับแต่แมงคามนะครับ ถ้ามียอดมี น่าจะเป็นนะครับที่ ตามที่ลุงดูนะครับตัวแรกและตัวสองตัวสุดท้ายนะครับ พี่น้องใช้วิจารณญาณนะครับ ที่น่าจะเป็นอยู่ที่ ตัดให้ไปเลยนะครับพี่น้อง จะเป็น859หรือเปล่าครับ จะมาตัวเดิมหรือไม่หรือว่าจะเป็น8ตัวที่งอโค้งเข้าไปดูที่ตรงกลางนะครับจะเป็นเลข6นะครับ จะเป็น68หรือไม่นะครับดูดีๆนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมคลิปนี้นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ แต่ ต้องใช้ดุลพินิจนะครับ ในการดูนะครับ ก็หมุนดูกันนะครับรอบข้างนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับ เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับพี่น้อง ดูเอานะครับ ดูในวงกว้างนะครับดูไกลๆหน่อยนะครับอย่าดูใกล้นะครับ คือแสงมันจะ balance แล้วก็สะท้อนนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับตัวเลข ปฏิติประต่อนะครับ ให้พี่น้องดูเอาก็แล้วกัน นะครับ ดูเหลี่ยมดูวงเอานะครับตัวเลขน่าจะเป็นนะครับ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่านะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ และวันพรุ่งนี้หรือตลอดไปนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
อยู่ออกไปวัดด้วย ไปใช้ก็ออกเป็นกล้องเห็น
ก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องใช้วิจารณญาณกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ หยดน้ำตาเทียนนะครับพี่น้อง ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มีให้งมงายนะครับ แล้วแต่พี่น้องนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ตัวเลขก็ประมาณนี้นะครับ ให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ จะดูที่ จุดไหนข้างไหนก็ได้นะครับ แต่ตัวเลขที่ดูแล้วน่าจะเป็นนะครับเป็นได้ทั้งเลข8ถ้าดูเป็น2ตัวนะครับก็จะเป็น7เป็น1เป็น9ได้นะครับพี่น้อง ตัวข้างขวามือนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขก็มีประมาณนี้กันนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ ดูนะครับดูกันดีๆนะครับ แต่ตัวเลขเป็นปฏิปต่อนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่านะครับ นี่ คือหยดน้ำตาเทียนนะครับ ลุงลงให้นะครับพี่น้อง ที่พี่น้อง FC ขอกันมานะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ของคอองค์ปู่แล้วนะครับวันนี้ลุงจะได้ มุงหลังคานะครับจะนำเหล็กมาทำ หลังคาให้ปู่นะครับ ก็ขอ ฝากพี่น้องไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับขอพี่น้องโชคดีสำหรับงวดวันที่1 มิยอนี้นะครับ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าให้พี่น้องโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ